เปิดชมห้องตัวอย่างแล้ววันนี้โฮมออฟฟิศ 4 ชั้น เดย์รามอินทราวัชรพล ที่สามารถจอดรถได้สูงสุดถึง 6 คันต่อยูนิต และมีพื้นที่รองรับลิฟต์โดยสารทุกยูนิต ด้วยพื้นที่ใช้สอยกว่า 308 ตารางเมตร พร้อมพื้นที่จอดรถส่วนกลางมากถึง 36 คันสำหรับผู้ที่มาติดต่อธุรกิจ โดยภายในโครงการมีฟอรัมฮอลล์พื้นที่กว่า 295 ตารางเมตร เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Co-working Space ฟิตเนส ลานกีฬากลางแจ้งเป็นต้น พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด และมีกล้อง CCTV ภายในโครงการตลอด 24 ชั่วโมง เดย์รามอินทราวัชรพล ทำเลศักยภาพใกล้เพลินนารีมอลล์และตลาดถนอมมิตร เดินทางสะดวกแค่ 5 นาที ถึงทางด่วนเอกมัยรามอินทราและเพียง 20 นาทีสู่เอกมัย พรีเซล 29-30 สิงหาคมนี้ จองภายในงานรับส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท ราคาเริ่มต้น 7.9 ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 061-616-2000